วิดีโอเด้อลุงเด้อ
เนี่ยครับ อันนี้กำลังถ่าย ภาพข้ามแม่น้ำโขงนะครับ ข้ามแม่น้ำโขง ทีนี้เหยียบประเทศลาวแล้วครับ เหยียบประเทศลาวแล้วเนี่ย มาแต่เช้าครับ 6:30ครับออกจากด่านครับแต่ด่านเพิ่นบ่ให้ถ่าย ก็เลยได้มาถ่ายเอาซิครับ ที่ผ่านมาเป็นด่านลาวครับ ที่ผ่านมาเป็นด่านไทยครับ วันนี้ก็เข้าด่านลาวครับวันนี้ เราก็ต้องไปแจ้ง พาสปอร์ตครับเอาพาสปอร์ตไปสแตมป์ครับ เอาลงไปด่านลาวแล้วครับวันนี้ น้ำใจอันขาดที่2 ธันวา ส่งสื่อน้ำใจ อันซาด อันขาดที่ <laughs> น้ำใจ
โอ้
อันซาด
ละทาน ผู้ฟังเอ่ย บาดนี้หัน
ผ่านแล้วครับผ่าน
มาเว้า
ด่านลาวแล้ว
ทางผู้ไทยกันตอนต่อ
โชเฟอร์ที่ขับรถก็
ขอเชิญพวกพี่น้องที่มาส่องให้รับฟัง
เป็นคนเวียดนามครับ ภาคใต้ก็คือ แต่ว่าเป็นคนลาว
เจ้าเอ๋
ภาษาเวียดนาม
ย เจ้าเอ๋
เข้ามาลาวแล้ว
ย ชายเอ๋ยเพิ่นว่าเมืองกสินนี้ ดินดำดอกน้ำสูม มีพองป่าคุ้มบอน คือแค่เจ้าแข้งหางคันว่าป่านางบอน คือข้างดอกฟ้าลัน บัดว่าจากกะจันห้องบัดว่าจากกะจันห้องคือฟ้าเจ้าลวงพล อายเอ๋ย อายเอ๋ย
อืม เป็นเมืองไกสอนเนาะ
ชายเอ๋ย อันว่าเมืองกสินนี้ มีของดีเจ้าหลายอย่าง ประเพณีบ่ว่าง บ่ลืมฮีตแม่นเก่าเดิม อ้ายเอ๋ย อ้ายเอ๋ย
ลุงไกสอนก็เกิดอยู่ในจังหวัดนี้ เมื่อประชากรเราก้าวขึ้นมาถึง 1 ล้านคนของในตัวจังหวัดนี้ เลยเปลี่ยนชื่อจากเมืองไกสอนให้กลายเป็นนครไกสอน เจ้า แต่ว่าวันนี้แม่นเราเดินทางออกไปเขตนอกเนาะเจ้าเนาะ เขตนอกออกจากตัวอำเภอไปเนาะ เพราะฉะนั้นทางฝั่งไทยก็จะมาลงทุนในรูปแบบของสีทาบ้าน อุไร U90 โรงงานตุ๊กตา โรงงานวิกผม โรงงานสีทาบ้านต่างๆ อยู่ ณ จุดๆ นี้ ถือว่าเนื่องจากว่าหยัง เป็นหยังเขาคือมาลงทุนอยู่หม่องนี้ เนื่องจากว่าทางฝั่งลาวนี่จะบ่เสี่ยงต่อกับอุทกภัยต่างๆ น้ำท่วมบ่มี ไฟฟ้ามีนะเจ้าเนาะ และพร้อมด้วยกับค่าแรงเราค่อนข้างจะถูก ไปเด้อนะ ตั้งแต่การขับขี่ การนั่งรถต่างๆ นี่ ขึ้นรถก็ยังขึ้นรถทิศตรงกันข้ามเนาะ และพร้อมด้วยกับตอนนี้เราขับรถเลนขวา พวงมาลัยซ้ายมันถูกต้องเนาะ รถคันนี้ก็จะใช้บริการทุกท่านนับตั้งแต่วันนี้ เส้นทางหมายเลข 9 เลข 8 เลขที่ 12 13 ของลาวนี่เจ้า อยู่ฝั่งลาวนี่ก็คือจะเป็นเส้นที่จะขึ้นเหนือลงใต้เลย แต่ว่าช่วงนี้เป็นฤดูแล้งของลาวเลยเจ้า ฤดูแล้ง เพราะว่าเขตนี้มันจะบ่มีฤดูหนาวเนาะเจ้า เขตนี้จะบ่มีฤดูหนาว มีเพียงแต่ภาคเหนือ อย่างเช่นจังหวัดผงสาลีหรือว่าหลวงน้ำทา สองจังหวัดนี้จะมีฤดูหนาว บางปีมีหิมะตก แต่ว่าสำหรับเส้นทางนี้หรือว่าที่จังหวัดนี้ อากาศหนาวสุดๆ ได้เพียงแต่ 8 ถึง 9 องศาเท่านั้น แต่